โรม่ากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์กลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ในขณะที่อนาคตของดาวเตะทีมชาติอียิปต์กับลิเวอร์พูลเริ่มมีความไม่แน่นอนมากขึ้น ตามรายงานจากลาริพับลิกาเปิดเผยว่าความสัมพันธ์ระหว่างซาลาห์และลิเวอร์พูลแย่ลงอย่างมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีการต่อสัญญากันไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ความตึงเครียดกับอาร์เนอร์สล็อตก็ยังคงมีสูงอยู่ หลังจากที่เขาถูกตัดชื่อออกจากทีม และแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียด ลิเวอร์พูลยินดีที่จะพิจารณาปล่อยเขาแบบยืมตัวในเดือนมกราคม แต่ก็มีอุปสรรคทางการเงินอย่างมาก โดยซาลาห์ได้รับค่าเหนื่อย ยี่สิบสี่ ล้านยูโรต่อฤดูกาล นั่นหมายความว่าแม้กระทั่งการยืมตัว หก เดือน ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกือบ สิบสอง ล้านยูโรสำหรับโรม่า ต่อให้นักเตะจะยอมลดข้อเรียกร้องก็ตาม สำหรับตอนนี้แนวคิดเรื่องซาลาห์ยังคงเป็นเพียงความฝันมากกว่าการเจรจาที่เป็นรูปธรรม ซึ่งจะเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าประหลาดใจ แบบที่จานเปียโรกัสเปรินียังไม่เคยได้รับมาก่อน ดังนั้นผู้บริหารของโรม่าจึงหันมาให้ความสนใจกับการเสริมทัพด้วยแนวรุกที่สามารถคว้าตัวได้ง่ายกว่า หนึ่งในตัวเลือกนั้นคือจาโคโม รัสปาโดรี โดยมีรายงานว่าการเจรจากับแอตมาดริดคืบหน้าแล้ว โดยทีมจากสเปนต้องการข้อเสนอราว ยี่สิบ ล้านยูโร ในรูปแบบการยืมตัว พร้อมเงื่อนไขซื้อขาดหากโรม่าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก ขณะที่เฟเดริโก มาซาร่า ผู้อำนวยการกีฬา หวังว่าจะสามารถปิดดีลได้ภายในอีกไม่กี่วัน ทำให้รัสปาโดรีจะพร้อมลงเล่นในเกมที่โรม่าเยือนอาตาลันตา โจชัวเซิร์กเซ่ก็เป็นหนึ่งในชื่อที่กำลังพิจารณา แต่สถานการณ์ของเขาค่อนข้างซับซ้อนกว่า โดยแมนยูไนเต็ดคาดว่าจะยังไม่อนุญาตให้ย้ายทีมก่อนกลางเดือนมกราคม ซึ่งหมายความว่าโรม่าต้องอดทนรอ สำหรับตอนนี้โรม่ายังคงฝันใหญ่ แต่ก็วางแผนอย่างรอบคอบด้วย